อ้าว จัดอีกสักหน่อยนะคะ หลังจากที่กรอกเนาะ ตรงบริเวณแถวๆนี้เนี่ย ถ้าเป็นตรงเนี้ย มันจะนั่นง่าย มันจะไม่ล้มนะ มันต้องมาทางนี้ ในการเป่าเนาะ ค่ะ เพราะตรงนี้มันจะโอ ตรงนี้ค่ะ พื้นไม่ได้เลย มันจะล้ม เพราะว่าเคยทำหลายรอบแล้ว ต้องมาตรงนี้ แค่ขยับมาเฉยๆนี่ก็จะล้ม เนี่ย ตรงนี้ เออ ค่ะ เอา 19 โหลเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ ค่ะ ก็รอถวายนะคะ ช่วงเย็นเนาะ มีพี่ชัยพลนะคะ เจ้าของอู่ศิริบูรณ์เจริญยนต์นะคะ มาร่วมกับพวกเราด้วยในช่วงเย็นนะคะ ตอนนี้พวกเราก็จัดเตรียมนะคะ รอท่านนะ ท่านจะเอารถมาช่วยขนนะคะ ก็คือให้ท่านได้มีส่วนร่วมในความดีกับพวกเรานะคะ ค่ะ ทางนู้นก็เป็นกำลังบอกนะ บอกกล่าวนะ เรื่องราวดีๆนะคะ กับพี่ๆน้องๆนะคะ ที่อยากจะแบ่งปันน้ำแมกเนติกในชุมชนนะคะ แล้วก็อยากจะดื่มน้ำแมกเนติกในชุมชนนั่นเองนะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการซีลนะคะ ซีลแล้วก็แพ็คนะคะ ซีลแพ็คขวดนะคะ เดี๋ยว 19 โหลนี้ก็จะเสร็จภายในเวลาไม่นานนะคะ พักคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ อีกคลิปหน้าค่ะ ตอนไปวัดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ